Good morning day สามแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวชมจะออกไปนอกเมืองนะคะ จะไปเที่ยวที่อูไหล วิธีการเดินทางไม่ยากเลยเนาะ ก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวไปลงที่ สุดสายเลยอะสถานีซินเตียน จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเปิด Google Map นะคะ ไปที่ป้ายรถบัส เดินตาม map ไปได้เลยนะคะ จากนั้นอ่ะต่อบัสสาย แปดสี่เก้า แล้วก็ไปลงสุดสายได้เลย ก็เดินทางกันค่ะ นี่ Route number six ในตอนเช้า คนเยอะมาก นี่ทุกคนเห็นอันนี้ปะ อันนี้สแควร์ใช่ไหม แล้วก็เดินมาทางนี้นะคะ มาขึ้นตรงนี้ได้เลย นี่ นี่ทุกคน แปดสี่เก้า อยู่ป้ายนี้นะคะ ก็ทุกคนก็ search เลข แปดสี่เก้า เนาะ สายรถเมล์ที่เราจะไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนาะ เอ็ม อาร์ ที ซินเตียน รถบัสกำลังจะมาในอีก ห้า นาทีนะคะ แปดสี่เก้า มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อูไหลแล้วนะคะ รถบัสอ่ะไม่ได้จอดสถานีปลายทางนะ เขาจอดให้เราหนึ่งสถานีก่อนถึงอูไหลก็คือ Tourism Bridge นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆได้เลยจากตรงที่บัสสต็อปเนาะ จะเจอแบบนี้นะคะ นี่ อันนั้น เดินเข้ามาเลยในซอยนี้ Family Mart ก็คือเดินไม่ยากเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นลายของชนเผ่าพื้นเมืองของที่เนี่ย ลายแบบเนี้ย นี่ก็เป็นแม่น้ำ ใครมาแล้วกลัวเดินไม่ถูกนะ บอกเลยว่ามีทางเดียวให้เดิน <laughs> ไม่ต้องกลัวหลง ก็คือเดินไปตามทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่หลงแน่นอนอะ อูไหลเนี่ยเป็นเมืองที่ ดังเกี่ยวกับการแช่ออนเซ็นเนาะ แช่น้ำพุร้อนนี่ค่ะ พอเราเข้ามาก็จะมีโรงให้แช่แบบนี้เลย นี่ เผื่อใครอยากจะมาแช่นะคะ ก็ลองถามเขาดูได้ เขาก็จะมีคิดเป็นรายชั่วโมง มีห้องแยกห้องรวมอะไรอย่างเงี้ย จากจุดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราเดินต่อเข้ามาอีกนิดเดียว ก็คือเป็นอู่ไหลโอสตรีทนะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วยของขายอาหารเยอะแยะมากมาย นี่ มีผงมีผักด้วย <laughs> นี่ตรงโซนโคมแดงตรงเนี้ยค่ะ ก็คืออู่ไหลโอสตรีทแหละ เผื่อใครอยากจะมาฝากท้องอยากกินอาหารเช้าที่นี่ก็มาได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรขายนะคะ นี่ร้านเยอะแยะเลย นี่ข้าวมันไก่ ไส้กรอกอีกแล้ว หลักๆที่เที่ยวของที่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นธรรมชาติ เป็นภูเขา เป็นแม่น้ำ อย่างเงี้ย โอ้ยดูดิ อันนี้ก็เป็นสะพานสีเขียวที่นักท่องเที่ยวเขาชอบมาถ่ายรูปกันเนาะ สวยนะ วิวสวย บรรยากาศดี อากาศดี ก็คือแบบธรรมชาติ ธรรมชาติอะ ได้ทั้งเขา ได้ทั้ง แม่น้ำเนาะ สำหรับไฮไลท์ของที่อู่ไหลนะคะ ก็คือน้ำตกอู่ไหล เป็นน้ำตกที่แบบสวยมาก เขาบอกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมากเนาะ ก็เราต้อง เราต้องนั่งรถ log cart อะ มันเป็นรถไฟแบบน่ารักตะมุตะมินะคะ ขึ้นไปรอบละ ห้าสิบ ไต้หวันดอลลาร์เนาะ นี่เดินผ่านสะพานสีเขียวมานะคะ ก็จะเจอเลยทางขึ้นไป น้ำตกอู่ไหล นี่ เขาจะเขียนเลยว่าอู่ไหล log cart นี่ ตรงนี้มีคาเฟ่นะ อุ้ยคาเฟ่น่ารัก ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย มานั่งชมวิวแม่น้ำได้ แต่ว่า เราต้องไปจุดไฮไลท์ ก็คือน้ำตกอูไหล ไป เดินไปขึ้น log cart กัน เนาะ อูไหล log cart one way ห้าสิบ ไต้หวันดอลลาร์ หน้าตาตั๋วเป็นแบบนี้ นี่ ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ แบบ น่ารักเวอร์ cute เวอร์ น้ำตกก็คือทะลุออกมาจากต้นเขา โอ้ มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกสวยมาก ตรงเนี้ยจะมีคาเฟ่หลายๆร้านนะทุกคน เออ มันจะมีร้านหนึ่งที่แบบที่วิวสวย เดี๋ยวเราจะไปนั่งร้านนั้น แล้วก็ถ่ายรูป กินกาแฟกินชานมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนมันจะมีขั้นต่ำที่ต้องสั่งนะ คนละแก้วน่าจะประมาณนั้น แต่ต้องไปดูก่อน แต่ดูราคามันจะแพงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยสวยนะ feel ดีมาก นี่ นั่นน้ำตก โอ้ยเราชอบ feel ตรงเนี้ยมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบ มันแบบ country เนาะ
มันเออมันชิล
<laughs> มันแบบ local แล้วมันก็มีน้ำตก มีเพลงมีคาเฟ่
มันคือต่าง
เออ
ต่างจังหวัดอะ
มีภูเขา ใช่ใช่นี่นี่เจอแล้ว
feel ต่างจัง
อืม ร้านนี้ อืม เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนนะคะ ค่อยขึ้นมาข้างบนนะ นี่ไง อ๋อ มันชื่อ tree tree อู่ไหล tree นะคะ tree ที่แปลว่าต้นไม้อ่ะ โอ tree ที่แปลว่าสาม <laughs> โทษโทษ
สี่สามเลยแหละไม่ใช่ต้นไม้หรอก
two people โอ เค
One people one drink โอเค
อ๋อถ่าย อ๋อ
ถ่ายรูปอย่างเดียว
เขามีมุมให้ถ่ายรูปด้วยตรงนั้น จะได้ไม่ต้องแบบจองโต๊ะแย่งที่กัน เดี๋ยวเราก็เลือกสักโต๊ะนะคะ แล้วก็นั่ง พอเข้ามาใช่ไหม ก็ดูเลขโต๊ะนะคะ ที่เรานั่งเนาะ แล้วก็เขียนเลขโต๊ะ แล้วก็สั่ง ก็เขียน number ของเมนูได้เลย แล้วก็นั่งตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าจุดนั้นน่ะ มันจะมีโต๊ะหนึ่งที่สำหรับถ่ายรูปแค่นั้นนะคะ เขาไม่ให้นั่งแช่นะ อันนี้เป็นมาเก๊าที่เราสั่งนะ แล้วก็อันนี้อเมริกาโน่เย็น ไหนลองชิมสิ
อะไรอ่ะ
กาแฟผสมตะไคร้ ไม่ชอบ แพงด้วย สองร้อยสามสิบโอ้แม่เจ้า
สองร้อยสิบ
เป็นกลิ่นตะไคร้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะคะ มุมนั้นว่างยัง ว่างยังเอ่ย ว่างยัง เออสวย ใครขึ้นมาก็แวะคาเฟ่นี้ได้นะคะ อูไหลทรี ขากลับแล้วก็กลับทางเดิมนะคะ รถไฟตะมุตะมิอันเนี้ยแหละ ล็อกคาร์ดเนี่ย ห้าสิบไต้หวันดอลลาร์เหมือนเดิม อะไรปะ เอ้าหันหน้ามามองด้วย
มาวันนี้
ทุกคนเรามาถึงที่ เอ็ม อาร์ ที ซินเตียนแล้วนะคะ เขาจะมาจอดฝั่งตรงข้าม เอ็ม อาร์ ที เนาะ เราก็ต้องเดินข้ามถนนกลับไป